พาเที่ยวทั่วเชียงใหม่ ไปไกลทั่วไทย เที่ยวได้ทั่วโลกไปกับ KANGHOH Channel เมืองเชียงใหม่แสนสวยงาม เราจะพาไปชมท่าแพ ศาลกษัตริย์ม่อนแจ่ม แม่กำปองแสนเพลินใจ ดอยสุเทพสดใส โอละนอเชียงใหม่ช่างน่าชม เที่ยวไปกับ KANGHOH Channel เมืองไทยแสนเพลินตา เราจะพาไปชม ทั้งเหนืออีสานใต้ออกตก ภูเขาทะเลป่าไม้ วัฒนธรรมแสนงาม ประเพณีล้ำค่า เราจะพาไปชม ไปกับ KANGHOH Channel โลกนี้ช่างกว้างใหญ่ เปิดหัวใจไปกับ KANGHOH Channel ทั้งเอเชีย ลาว จีน เวียด
แน่ สวัสดีนะครับ แฟนๆ KANGHOH Channel ทุกท่านนะ วันนี้พามาชมบรรยากาศความชิลของตลาดนัดนะครับ ประจำเดือน มีเดือนละครั้งนะครับ ที่ย่านสันป่าข่อย ก็คือ SanpakoiStreetMarket นะครับผม จะมีทุกๆ เช้าวันอาทิตย์แรกของเดือนนะครับ มีเดือนละหนึ่งครั้งนะ นี่ดูความชิลนะฮะ ก็จะมีร้านอาหาร ร้านกาแฟต่างๆ นะครับ ร้านขายของคราฟต์เนี่ยมาออกร้านเนี่ยทุกคน อันนี้จะเป็นเวิ้งของอาคารอนุสารณ์นะ ทุกคน จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตลาดก็จะอยู่ย่านถนนเจริญเมืองใช่ไหม ถนนเส้นนี้เขาเรียกว่าย่านสันป่าข่อยนะครับผมนะ ก็จะมีตลาดมีอะไรอย่างเงี้ย ดูสิทุกคน ชิลมากนะฮะ แล้วมีเด็กๆ มาเล่น <laughs> นะ เป็นสถานที่ที่ให้ทุกคนมารวมตัวกันนะครับ ชิลๆ เนาะ แล้วก็ภายในลานของอาคารอนุสารณ์เนี่ยก็จะมีเนี่ยของเก่าๆ อย่างเงี้ย เนี่ยรถคันนี้ดูสิ โอ้โห นะ ลำพูนน่ะ ทะเบียน รพ 04480 นะครับ ตรงนี้ก็มีขายแล้วก็มีโซนให้นั่งกินด้วยนะครับ ถือเป็นแหล่งเช็คอินแห่งใหม่นะ ที่เขาจัดขึ้นนะครับ ทุกๆ เดือน เดือนละครั้งนะครับ แต่บริเวณตรงเนี้ยก็จะมีร้านค้า ร้านอาหาร ร้านกาแฟเนี่ย เปิดตลอดนะครับ แต่ตัวตลาดเนี่ยก็จะมีเดือนละครั้งนะครับผม วันนี้ก็มีโอกาสนะครับ วันที่อาทิตย์ที่ 6 กรกฎาคมนะครับผม 2568 นะ ก็มาเดินเก็บบรรยากาศให้แฟนๆ ชมกันนะครับผม นี่นะ ใครมาตรงกับช่วงอาทิตย์ต้นเดือนเนี่ย ก็แวะมาได้นะครับ อาทิตย์แรกของเดือน นี่มีทาโกะ มีอะไรด้วยนะครับผม ขายนะ นี่ขนมจีบ ซาลาเปานะฮะ มีหมดเลยนะ นี่ อันนี้อะไร ไทยากินี่ขนมปลานะครับ ก็มีนะ แล้วก็ขนมปังยีสต์ข้าวธรรมชาติเนี่ยโอ้ยมันเราก็เห็นนักท่องเที่ยว ทั้งจีนทั้ง ฝรั่งเนาะมาเดินกันนะครับผม ขนมปังยีสต์ธรรมชาติ โอ้อันนี้ก็เป็น curry puff นี่นะฮะ curry puff นี่เนาะแล้วก็มี mini Greek yogurt นะพี่ซองควักเงินแล้วว่า <laughs> พี่ซองเตรียมแล้วนะครับ นี่ก็เป็นน้ำส้มมะนาวเยลลี่เนี่ยเดี๋ยวดิ นะฮะ นี่เนาะ นักท่องเที่ยวชาวจีนก็มีนะครับผม นี่ อันนี้อะไรเนี่ย ขนมแบบเป็นขนมไข่แบบเนี้ยทุกคน เนี่ยหน้าตาแบบอย่างเงี้ยนะครับ ขนมแบบเป็นรูปไข่ <laughs> แล้วมี ไก่ที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ มันจะมี บริเวณด้านนอกของตลาดนะครับผม เดี๋ยวพี่ซองไปซื้ออะไร ซื้อขนมเบื้องเหรอ ตรงนี้เป็นขนมเบื้องนะครับผม ขนมเบื้องเจ๊นา <laughs> อุ้ยมีบ้าบิ่นด้วย
มันปิ้งค่ะ
บ้าบิ่นนะครับขนมเบื้อง
บ้าบิ่นก็มีนะคะ มะพร้าวอ่อน
นะครับ
เอามันปิ้งดีกว่า
พี่ซองก็ชอบก่อนหนึ่งดอกนะครับ แล้ว บริเวณถ้า เดินไปด้านนอกอ่ะก็จะมีบริเวณริมถนนนะครับ ก็จะมีร้านที่มาตั้งนะบริเวณริมฟุตบาท บริเวณถนนเจริญเมืองเนี่ยนะครับผมนะหลายร้านเลย เดี๋ยวเราออกไปดูกันนะครับ อันนี้เข้ามาดูภายในบริเวณของ ภายใน อาคารอนุสารณ์ก่อนนะ ตรงนี้นะครับผมเป็นอาคารเก่าแก่ที่อยู่คู่เมืองเชียงใหม่มายาวนานอ่ะเป็น100 ปีแล้วล่ะ นะ โอเคนะครับผม ตอนนี้เราออกมาข้างนอกแล้วนะทุกคน แล้วก็ถนนที่เห็นด้านหน้านี่ก็คือถนนเจริญเมืองนะครับ ถนนเจริญเมืองเดิมเป็นถนนสายเขาเรียกว่าถ้าเป็นกรุงเทพก็แบบเป็นย่านวรจักร เป็นย่านแบบคล้ายๆ แบบถนนขายอะไหล่รถยนต์อะไรเนี่ยครับเนาะอะไรขายอะไหล่รถยนต์ขายเครื่องก่อสร้าง แต่ปัจจุบันเนี่ยก็ได้มีการปรับเปลี่ยนนะครับ มาเป็นแบบ เนี่ยร้านชิวๆนี่ร้านกาแฟนะครับผมนี่นะนี่ลิ้มศักดากุลสันป่าข่อยนี่เนาะแล้วนี่จะมีสองร้านนี่ครับร้านเจริญเมืองกับร้านวิกุลพาณิชย์สองร้านเนี่ยเขาขายซาลาเปาชื่อดังเลย นะคู่กันนะครับ เป็นซาลาเปาที่รสชาติดีอร่อยนะครับ ขายคู่กันสองร้านนี่แล้วก็ คิดว่าอร่อยทั้งคู่แหละ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ เพราะว่าแป้งเขาจะเป็นแป้งหมักที่ทำเองนะครับ นะจะ แล้วแต่สูตรของแต่ละร้านนะครับ จะไม่เหมือนกันนะ อันนี้ก็วิกุลพาณิชย์ก็ขายมาเป็น100 ปีแล้วมั้งนะเนี่ยนะครับ ลูกค้าก็มาต่อคิวกันนะครับ นี่นะแล้วก็ตลาดสันป่าข่อยสตรีทมาร์เก็ตเนี่ยนี่ฮะก็จะมีด้านหน้านี้ด้วยนะเมื่อกี้เราเข้าไปในเวิ้งของอาคาร อะไรเนี่ย <laughs> จำชื่อไม่ได้เนี่ยอาคาร นั่นนะครับ อนุสารณ์อาคารอนุสารณ์แล้วข้างนอกเนี่ยก็จะมีส่วนของตลาดนะครับที่เปิดนะ ก็เดือนละครั้ง เท่านั้นเองนะครับที่ว่าจะมีการใช้พื้นที่ของฟุตบาทนะครับ นะ ก็ชิวๆแล้วก็เท่าที่เราดูก็คือมีนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเดินซื้อเดินหาเนี่ยเยอะมากนะครับ เนาะก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวอีกแบบหนึ่งนะครับผมเนี่ยเค้กก็มีทุกคน อันนี้ก็คือด้านนอก นี่ร้านกาแฟกาแฟแบบสดอะ slow bar นะครับผมนี่ สุดยอดนะครับ คือเราพูดกันว่านักท่องเที่ยวจีนลดแต่3 เดือนแรกของปีนี้ก็อันดับหนึ่งก็ยังเป็นจีนอยู่ <laughs> เท่าที่สถิติที่เขาทำออกมานะครับผม นี่ตรงนี้ก็มีร้านกาแฟร้านขนม เนี่ย แถวมาก อันนี้ก็เป็น homemade เบอร์เกอร์นะครับนี่น้องกำลังทำอยู่เลยนะครับ เป็น homemade เบอร์เกอร์ น่ากินมาก นี่อันนี้ก็เป็นฮอทดอกนะครับฮอทดอก นี่มีหลายแบบให้เลือกนะครับ <laughs> นี่ <laughs> ฮะครับผม อ๋อ <laughs> ขอบคุณครับ <laughs> เดี๋ยวมาจ่ายให้นะครับ <laughs> คุณลุงแซวนะครับผม โอเค นี่ของกินเยอะมากเลย ร้านนี้ก็น่าสนใจนะครับ เป็นน้ำเต้าหู้สดนี่นะฮะนี่น้ำเต้าหู้สดจะหมดแล้วเนี่ยเรามาสายนะ นี่เนาะเจ้าของร้าน น้องฝนนะครับ เป็นเพื่อนเรา <laughs> โฆษณาร้านให้หน่อย แล้วก็มีเต้าหู้ยี้เนี่ยแบบนี้ครับห่อใบไผ่นะครับ 99 บาทเองนะใครชอบเต้าหู้ยี้ก็มาช็อปกันได้นี่นะ แล้วก็มีวอฟเฟิลแล้วก็เต้าหู้ย่างด้วยเนี่ยกำลังย่างอยู่เลยดูทุกคนน่ากินมากนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาจัด เดี๋ยวขอไปถ่ายก่อนนะน้องฝนนะ <laughs> โอเค นี่นะครับ อันนี้ขนมกุ้ยช่ายครับผม มี ขายหมด <laughs> ขอบคุณครับใกล้จะหมดแล้ว นี่นะ นี่ของส่วนใหญ่เป็นของกินทุกคนเกี๊ยวหมูเสฉวน ของกินแปลกๆเบเกอรี่ก็มีนะครับเบเกอรี่ก็มีเยอะเลย นี่นะอามีเบครูมนะครับผมนี่มาขายได้มาซื้อได้นะครับ นี่สตรอเบอรี่นี่ครับ นี่นะเป็นเค้กอุ้ยน่ารักมากเลย อ๋ออันนี้เป็น ไดฟุกุนะครับทุกคนโอ้น่ากินมาก <laughs> ราคาก็ไม่แพงนะ นักท่องเที่ยวนะใครที่มาเที่ยวเชียงใหม่ช่วง ต้นเดือนนะครับ อาทิตย์แรกของเดือนนะครับ แวะมาเดินได้เนาะถ้ามาไม่ถูกก็เรียกแกร็บเรียกอะไรมาได้นะครับถนนสันป่าข่อย ชิลมากทุกคน แตงโม เนาะนี่เป็นผลไม้นะครับ ผลไม้แบบบรรจุกล่องแบบนี้นะ <laughs> แม่ค้าก็ยิ้มแย้มนะครับผมนี่แล้วก็มี ขนมอย่างเงี้ยทุกคนเกี๊ยวทอด ปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะไส้ผักนะครับ คนเยอะมาก นี่เนาะตลาดก็จะเริ่มตั้งแต่ โอ้สลัดโรนะครับแม่
ร้านที่เจ้าเก่ากาธานิน
อ๋อครับผม อ๋อขายหลายที่เลยครับผม <laughs> วันนี้นะครับมาออกขอบคุณครับ นี่แล้วก็ตรงนี้ก็มีเต้าหู้ทอดด้วยนี่นะครับ <laughs> เนี่ยนะครับแม่ค้าก็เป็นกันเอง <laughs> ทุกร้านเลยนะครับ <laughs> ขอบคุณครับผม <laughs> อันนี้ก็เป็น ทอดมันนี่ทอดมันนะครับมีหลายอย่างเลยทุกคน
เดี๋ยวลวกไหมครับจะหมด
อันนี้เกี๊ยวลวกนะครับผม
จะหมดนะครับ
ครับอันนี้เรามาสายนิดนึงนะครับตลาดเขามีตั้งแต่เช้าๆจนถึงบ่ายโมงเนี่ยอันนี้เป็นร้านราเมงทุกคนเห็นไหมร้านค้าที่เปิดประจำก็มีความชิลอยู่หลายร้านเลยนะครับ นี่นะมีอะโวคาโด แล้วก็ <laughs> มีแซนด์วิชนะครับน้ำปั่นเนี่ย นะเนี่ยบางร้านเขาก็เริ่มทยอยเก็บละอันนี้กลับแล้วเนี่ย นะฮะขายดีมาก ก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างหนึ่งนะครับในช่วงต้นเดือนของแต่ละเดือนนะครับผมเป็นกิจกรรมดีๆที่ เกิดขึ้นในเชียงใหม่อันนี้คือลิ้นจี่นะครับพวกผลไม้ต่างๆแล้วก็ น้ำปั่น โอ้ ชิลมากชิลมากนะฮะ นี่อันนี้อะไร เป็นพวกอาหารจีนนะครับ นะอาหารจีน แล้วก็อุ้ยขนม กล้วยไม้ขนมกล้วย เป็นเค้กกล้วยหอมหรือเปล่าอ๋อเป็นเค้กกล้วยหอมแต่ว่ามาทำเป็นรูปกล้วย <laughs> โอเคครับผมเนาะนี่ขนมจีบ ทำไมขนมจีบซาลาเปา เพราะซาลาเปามันทั้งขาวทั้งอวบ <laughs> อุ้ยขนมเลยจีบ <laughs> โอเคนะครับ เล่นมุกนิดนึงแม่ค้าเวอร์เลย <laughs> แม่ค้าเวอร์เลยนะครับนี่นะ นี่อันนี้ก็เป็น อุ้ยช็อกโกแลตโกโก้อะทุกคน นี่โกโก้ใครเคยเห็น ใครไม่เคยเห็นลูก ผลโกโก้นะครับหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยนี่ผลโกโก้นะครับนี่โอ้โห กำลัง ต้มเลยนะครับ โอ้โหข้นๆเลย ทุกคน มาลองชิมกันได้นะโกโก้นี่นะครับเป็นเมล็ดโกโก้คั่วนะครับผมแล้วก็ผลมันจะเป็นอย่างนี้นะถ้าใครไม่เคยเห็นหน้าตาเป็นอย่างนี้ <laughs> ขอบคุณมากครับผมครับ นะก็จะเป็นระยะประมาณ100 เมตรเนาะ100 กว่าเมตรเนี่ยครับก็จะมีของขายหลายร้านทุกคน นี่นะ ตรงนี้ก็ หมดละ แต่ว่าร้านค้าต่างๆที่อยู่ตรงนี้ก็มีร้านชิลๆหลายร้านเลยทั้งร้านกาแฟร้านขนมร้านอาหารเนี่ยนะครับผมนะก็ มาสุดตรงนี้อันนี้เป็นอาหารอินเดียนะครับปานิปุริกับมัชรานะครับผม <laughs> สวัสดีครับผมนะ ก็เนี้ยข้างหน้าก็จะมีร้านกาแฟร้านอะไรต่างๆแล้วก็ตรงไปทางโน้นก็จะเป็นสะพานนวรัตน์นะครับผม อ่ะพี่ซองซื้ออะไรแล้วล่ะ ซื้อโรตี โรตีก็ของโปรดพี่ซองเลยนะฮะโรตีป้าเดนี่โรตีป้าเดนี่ก็เป็นโรตีชื่อดังของเชียงใหม่เลยนะฮะ โรตีได้รับมิชลินด้วยนะใครมาก็มีหลายสาขา แต่ที่สาขาหลักก็จะอยู่ที่ถนนท่าแพนะครับ หน้าวัดมหาวันนะ นี่นะโรตีป้าเดนะครับ เราก็เคยไปถ่ายให้แฟนๆชมกันละ โอเค พี่ซองหันมาบ๊ายบายแฟนๆนะ ก็สำหรับคลิปนี้น่าจะเป็นบรรยากาศของตลาดสันป่าข่อย สตรีทมาร์เก็ตนะครับ ที่มีทุกเช้าวันอาทิตย์ แรกของเดือนนะครับ เดือนละครั้งเองนะครับผมใครมีโอกาสมาในช่วงต้นเดือนเนี่ยก็แวะมากันได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะไปไหนต่อก็ฝากติดตามครับ คลิปนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย